ที่นำทีมโดยท่านรองผู้ว่าราชการสาธารณสุขจังหวัดนครสวรรค์ท่านโกวิท พยัฆวิเชียรประธานกรรมการนะครับ ได้กรุณา
ที่อยากกินด้วยไม่บอกว่าข้างใน ฝนเสียไป เกาะหนูเกาะแมวไล่กัน ทุกวี่ทุกวันมันไล่กันจึงไว
ปรบมือให้น้องๆหน่อยครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับน้องๆนะครับ กรรมการผู้ทรงเกียรติเรามีหัวหน้าส่วนทุกภาคส่วนนะครับแล้วก็มีท่านอดีตผู้บริหารนะครับท่านสา
ดิฉันเองวันนี้ที่มาเนี่ย มาในฐานะเป็น รองผู้ว่าราชการจังหวัดที่ได้รับมอบหมายจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดให้กำกับดูแลพื้นที่อำเภอสะเดานะคะ รวมถึง ท่านประชาชนชาวอำเภอสะเดาทุกคน ที่ได้เป็นตัวแทนของเพื่อที่จะให้ทุกคนที่มาอยู่ในพื้นที่นี้ได้อย่างมากนะคะกระทบกระทบต่อ คุณภาพชีวิตของพี่น้อง แต่ทีมงานของสะเดา โดยเฉพาะทีมสุขภาพ ของอำเภอสะเดาและก็เครือข่ายภาคีต่างๆก็ทำงานโดยยึดเอาประโยชน์ส่วนรวมเป็นสิ่งที่หนึ่ง ประโยชน์ส่วนตนเป็นที่สอง ประการหนึ่งนอกจากในพื้นที่แล้วเนี่ย หมอออนเองก็เป็นคณะกรรมการ ควบคุมโรคติดต่อจังหวัด
เป็นอำเภอที่ ท้าทาย นะฮะ ทำงาน ที่ต้องใช้ความสามารถในการจัดการสูงทีเดียว
ท่านสาธารณสุขนิเทศเขตสุขภาพที่สิบสองนะครับ อีกท่าน
ผู้ว่าและก็ท่านสาธารณสุขนิเทศได้นำเรียนนะครับว่า อำเภอสะเดาเองได้มีความสลับซับซ้อนในการดำเนินงานทางด้านสาธารณสุขนะครับ แล้วก็ได้ฝ่าฟันอุปสรรคมาจนวันนี้ก็เป็นเชิงประยักษ์พยานแล้วว่า เราได้เป็นตัวแทนระดับประเทศ จำกัดทางระเบียบราชการอาจจะไปไม่ถึงนะครับ อันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่เราพยายามทำแล้วก็ต่อเนื่องมาจากของทีม
ปีนี้เนี่ย ด้วยความภาคภูมิใจที่เราทุ่มเทเราได้รับรางวัลเนี่ยในทุกภาคส่วนเนี่ยค่อนข้างเยอะมากครับ
ท่านสุรินทร์สุริยวงศ์นายอำเภอสะเดาครับผม แพทย์หญิงยุธามาศวันดาว รักษาการผู้อำนวยการโรงพยาบาลสะเดาครับ สาธารณสุขอำเภอสะเดาครับผม ครับ นี่ก็คือทีมงานครับต่อไป
สำหรับวัตถุประสงค์ มีสามประการนะครับ หนึ่งก็คือเพื่อคัดเลือกสำนักงานสาธารณสุขดีเด่น ระดับ จังหวัดเขตภาคและประเทศนะครับ สองก็เพื่อเป็นงานสร้างขวัญและกำลังใจนะฮะและเชิดชูเกียรติ บุคลากรสาธารณสุขที่ปฏิบัติงานดีเด่น ทั้งระดับจังหวัดเขตภาคและประเทศนะครับ และประการสุดท้ายนะฮะก็คือเพื่อให้เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และเผยแพร่ผลงานทางวิชาการ นวัตกรรมสุขภาพ นะครับเพื่อครับด้วยนะครับ นะครับ ท่านก็จะดูเรื่องงาน จังหวัดนครปฐม นะครับท่านก็ดูเรื่องงานวิชาการและพัฒนาคุณภาพท่านจะดูผลงานวิจัยนวัตกรรมร่วมกับ ร่วมกับอาจารย์บุญเรืองนะครับทางชมรมสาธารณสุขแห่งประเทศไทยนะครับทำหน้าที่ประธานกรรมการในครั้งนี้ครับ